สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gift OnBoard นะคะ Happy New Year ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สนามปัญญาอินทรา ต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ จะมาเปิดศักราชกับเขาครั้งแรกของเราที่ได้ตีกับเขานะคะ หลังจากที่เจอกันมาก็หลายครั้ง แต่ก็งงกับเขาเหมือนกันว่าทำไมเธอไม่ตีกอล์ฟเดี๋ยวไปเจอกับเขากันค่ะ กิจการดีเกิน เพื่อนฉันนี่คนเขาเยอะมากเลยนะ
ต่อคิวไม่นานนะ
ต่อคิวไม่นานโอเคค่ะโอเคค่ะเธอเธอต้องรู้ว่าสนามเธอมันฮอตมากนะเออ
จริงเหรอเนี่ย ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจนะ
ขนาดจ้างเฮลิคอปเตอร์มาบินให้ดู
อ่านอกจากเฮลิคอปเตอร์นะคะ ก็จะมีนกอินทรีนะคะมารับในวันที่คุณพีทนะคะ มาออกรอบสักทีนะคะ คุ้มคุ้มละคุ้มราคาละ
โชว์นกโชว์
สมาชิกของเรานะคะ
ก็ดีนะไปแล้ว
เนาะ แล้วก็น้องอาร์มนะคะดู
ถ้าวันเสาร์อ่ะคนแบบนี้โอเคเลย
หลอกตัวเองว่า
ทำไมเริ่มตี
เพื่อนมาเยี่ยมบ่อย
อ่า
<laughs> เราต้องหลอกให้เพื่อนมาโดยการที่เราเริ่มตีเนี่ยแหละไม่งั้น
โอเค
เราจะไม่เจอเพื่อนเลยนี่คือหนึ่งในคนที่โดนหลอกมา
เพราะว่า <laughs>
มาโดนหลอกหน่อย
เออเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวสนามเรามีไนท์กอล์ฟวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับใครที่เคยติดปัญหาว่าไนท์กอล์ฟวันธรรมดามันยังไม่ตอบโจทย์ลองมาไนท์กอล์ฟวันเสาร์ดู
อืม อ่า
คนโล่งกับที่คิด
เฮ้ยจริงปะ
จริงไนท์กอล์ฟวันเสาร์เนี่ยเราเปิดสองทางคือไม่ได้ออกปกติเราจะเปิดทางเดียวก็จะแน่นอันนี้เราจะเปิดสวนกัน
อืม อ่า เฮ้ย
มันก็จะโล่งอีกแบบหนึ่ง
ต้องมาลองใช่ไหม
ต้องมาลองครับต้องมาลองอุบไว้ก่อน
เออ <laughs>
ความหมายคือธงอยู่ไหนก่อน
คุณพีทตีหมุดขาวเลยนะคะเนี่ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยถือว่าซ้อมมาร้อยชั่วโมง
ผู้บริหารของเรานะคะคุณพีททำได้ดีมาก อย่างถ้าตีใหม่ๆนะคะ ลูกแรกแล้วมีคนจ้องดูแบบนี้นี่กิฟ ก็หวั่นเหมือนกันนะ มันเกรงมันทำไม่ได้นี่เขาตีไปไกลมากเลยอะผ่านคุณสมบัติข้อแรกของการเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟนะคะ ไม่ตื่นเต้นเยี่ยมค่ะพีท เฮ้ย เฮ้ย สวย
ใช่ไหมอันนี้คือห้ามรถคาร์เข้า
ใช่ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง <laughs> เจ้าของสนามอธิบายแบบ signage นะคะว่าอ่าแปลว่าอะไรนะคะ
เชื่อไหมครับว่ามาวันแรกไม่รู้ว่าหมุดคืออะไร
เฮ้ย เธอไม่ได้ แต่ตอนนี้รู้แล้ว ตอนนี้รู้แล้วอ่า เก่งมากค่ะเพื่อน
ครับ
<laughs> โอ้ยแรงไป
ไป เย่
เอ้ย เกือบลงค่ะ
เฮ้ยลงเว้ย
โอ้ย อ้าว วันนี้เรา ได้พี่นาวนะคะ เป็นแคดดี้ให้นะคะ พีทมาเล่นกับเราได้สองหลุมนะคะ เดี๋ยวติดภารกิจต้องไปรับแขกนะคะ เป็นเอ่อนักกีฬาซีเกมนะคะ
ทุกวันนี้คือแบบนัดเจอเพื่อนออกมาออกรอบอะง่ายสุด
อืมทุกคนตีกอล์ฟหมด
ทุกคนตีกอล์ฟหมดตอนนี้
สงสารว่ะ แล้วดูเลยขาวจั๊วเลยเป็นหลอดไฟนะคะ นี่ทุกคน
ไหน
ขาวจนกล้องฉัน
อ๋อเห็นแล้ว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 
สะท้อนแสง
โฮอินวันค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ดีเว้ย
เฮ้ย
โดนเก่งเว้ย
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยทำไมมันโชคดีจังเลยวันนี้
พีท ฉันว่าไม่ใช่โชคแล้วล่ะ เธอทำได้ดีมากเธอทำได้ดีมาก
ฉันภูมิใจน้ำตาจะไหลขอน้ำตาก่อน
เรียนสองครั้งแรกไม้นี่ฉันตีไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เรามีพรสวรรค์แล้วเนี่ย
เออ
จัง
อ้าว ต้องมีอยู่แล้วล่ะเธอเกิดมา เป็นลูกหลานเจ้าของนะ ฉันน้ำตาจะไหลแทนเธอมากเลยจริงๆ
เหมือนปลายลงหน่อย
โอเค สมาร์ทเนอะ
โอ้ย ลายอะไรเนี่ยเว็บสร้างลายผิดฝั่ง
ลายขวา
อยู่ไหนเนี่ย
ของของเธอ
ไปเหรอ
เอามาพัดเลยก็ได้พัดกับเราก็ได้
ใกล้ๆด้วย
อุ้ยหักออกเฮ้ยเกือบ
โบกี้ค่ะ โอ้ยเก่ง เธอทำดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เอาจริงฉันภูมิใจนะเนี่ย ฉันภูมิใจนะเนี่ย เพราะว่ากีฬากอล์ฟนี่เริ่มแรกมันยากมากเลย ฉันร้องไห้ไปหลายรอบแล้วเธอ
ครั้งที่แล้วที่เราเจอกันเรายังเล่นไม่เป็นอยู่เลย
ใช่ แต่ละลูก
ปรับปลื้ม
ที่ตีเนี่ยคือดีมากนะ เป็นคนที่ตีโดนดี
อ๋อช่วยด้วยลอยแล้วช่วยด้วย
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออพีทต้องมีครั้งหน้านะ
ได้ครับเราจะต้องมาออกรอบกันบ่อยๆนะบอกแล้วเนี่ยแหละวิธีหลอกล่อเพื่อนมา
โอเค ติดละค่ะ ติดมันละ ติดมันละ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณพีทด้วยที่มานะคะ อันนี้หลุมพาสี่นะคะ ให้น้องอาร์มเริ่มก่อน ไกลไกล โห ตรงอ่ะ
ตกน้ำ ทำไมเป็นคนอย่างนี้บ้าง ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
สวยค่ะ
มันมีน้ำตรงนั้นนะเว้ย
งั้นเราปักตรงนี้บ้าง
หรือว่ากูจะตก กูเคยตกน้ำตรงนู้นนะ
อ๋อพี่ก็ตกป่ะ
โอ้บีวะ
น่าจะ โอ บี
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่นิ่งอยู่
ๆนี่ออกไปก่อน เหลือร้อยนิดนิด
โอเค โห สวยจัง
อ้ำเล็ง อ้ำเล็งแบบ กลัวน้ำมากเกินไปอ้ำก็เลยเล็งขวา อ้ำอ้ำขอเล็งขวานะคะ นี่แต่ก็ไหลเข้ามาอยู่
แต่มันตรงมากเลยอ่ะ เออ มันไหลเข้ามาแล้ว
มันเป็นแผน
งามเจ้า
เมื่อกี้ถอนคำพูด อันนี้เป็นแผน
โอเค งามเลย ขึ้นขวาหน่อยนึง ไปหน่อย ท็อปลูก โอ้โห วางแผนมาแล้วเหมือนกันค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หลุมห้าคอร์ส B นะคะ สาม on แบบงงๆ เธอหมุดขาว ฉันจะเอาอะไรไปสอบกับเขานะคะ พัตต์ก่อน พัตต์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดู พัตต์ก็ อืม เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เอาเรื่องที่แปลว่า ไม่ได้เลยนะคะ น้องอาร์มพัตต์ดีนะ โอ้ยนิดเดียว
ขาดน้ำหนัก
มันไม่ไหลเลยเนาะ
คือพี่บอมต้องให้อาร์มพัดเพราะว่า
เพราะมึงกินกิฟไง
ใช่
อ้าวคุณกินเราอีกแล้วเหรอ
ใช่
แรงจังเลยวะ
ชน
แหมคุณกินผมแล้วคุณก็บอกว่าไม่เป็นไร
ให้บอกว่าอะไรอะ
<laughs>
ไม่เป็นไรโหเดี๋ยวเพิ่งหลุมที่อะไรหลุมหกเองเหลือตั้ง
โอ้หลุมหลุม
สิบกว่าหลุมใช่ไหม
อ่ายังมีโอกาสได้กินอีกเยอะเหรอ
เดี๋ยวเราก็ เราจะมีโอกาสได้ตีเยอะ
ได้ได้เลี้ยงน้ำพี่ดิง
ได้เลี้ยงน้ำพี่ก็ชอบน้ำ
เออ น้ำอะไร
น้ำที่พี่บอมกับพี่กินอยู่
<laughs> น้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มโอเคโอเค
เยาวชนดูเยอะเยาวชนดูเยอะ
โอเคโอเค <laughs> เมื่อกี้พี่พาสี่ออกไปหกเขาให้เกินสอบโปรนี้ให้เกินได้ไม่เกินเท่าไหร่นะ
เกินได้วันละประมาณแปด ถ้าพี่มาเกินแปดแสดงว่าผ่านหลุมอื่นพี่หลุมอื่นพี่ได้พาอาจจะได้เบอร์ดี้ก็ได้ไง
โอเค เอ้ยจะให้ไปสอบโปรเขาให้เกินได้ไม่เกินแปดนะคะต่อวันนะอันนี้แค่พาสี่หลุมเดียวเราเกินไปแล้วสองนะคะจะเอา อะไรไปสู้กับเขานะคะอ่าน้องอาร์มเราได้ละพวกหนุ่มๆเขาจะให้เราแข่งกัน
โอเคได้
จนได้เลยนะเดี๋ยวจะมีพาสามหนึ่งพาสี่หนึ่งพาห้าหนึ่งอ่าพี่จะตี
หมุดขาวน้องอาร์ม
คู่กับน้องอาร์มหมุดขาวจะได้รู้กันไปเลยหลายคนบอกว่าทำไมไม่สอบโปรใช่ไหมคะเดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวดูเลยว่าทำไมนะคะนี่เขาผ่านไปแล้วนะคะ
ผ่านไปแล้ว
มาเจอเรานะคะแล้วอาจจะเปลี่ยนใจว่าเออคุณกิฟเล่นแบบนี้ต่อไปดีแล้ว
สวยๆไม่พี่กิฟทำได้ รออาร์มอาร์มก็แอบเชียร์ให้พี่กิฟไปนะพูดจริงปีหน้าไปพร้อมกันได้
เฮ้ย ฮะเดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินเดี๋ยวให้ผลงานตัดสินดีกว่าว่าเราควรหรือไม่ควรนะคะไปดูกันค่ะ
เราควรหรือไม่ควร
ควรหรือไม่ควร
ผมเหรอ ครับผม
เข้าสู่ช่วงไนท์กอล์ฟแล้วนะคะ ยุงเริ่มมาน้องอาร์ม
ใช่ยุงมาแล้ว พาสามหนึ่งร้อยห้าสิบสี่หลาค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ขยับมาตีหมุดเหลืองนะคะ แต่ระยะพาสามก็คือเท่าเดิม ตอนแรกคิดว่าจะร้อนกว่านี้ แต่ก็เออโชคดีที่แบบเย็น เย็นหน่อยเถอะ
ช่วงนี้กลางวันคือแบบแดดแรงมาก
แรง
ออกรอบกลางวันต้องใส่ผ้าคลุมหน้าต้องใส่แว่น
ใช่ ใช่
แดดหน้าหนาวมันแดดแรง
จริงค่ะ
พี่กิฟออกไนท์กอล์ฟบ่อยปะ
ไม่ค่อย
อันนี้ในรอบ
อ๋ออันนี้ในรอบหลายเดือน
ปีปี
หลายเดือนเลย
อ๋อโอเคปีนี้อามก็ออกไนท์กอล์ฟน้อยมากไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันแต่จริงๆกลับมาเล่นนานๆทีก็สนุกดีเนาะ
โอ้ย โอเค โอ้ยเพิ่ง on ค่ะ
ด้วยอันนี้ไหลเข้าทงของจริง อุ้ยสั้น
นี่ไง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
วิญญาณพี่บอมอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยมาบ่อยลูกบอม
สั้นไปนิดเดียวเอง
หลังลูกอะ
น้อยเดียวมาได้น้อง งาม งาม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  งามเหมือนคนตี
เลยไปหน่อยลูกเปิ้ลท้องว่าอย่างก็ลูกมันกิ้งบนนี่เหมือนไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ มันสปินใช่ไหม
น้องบอกเข้าใจอ่ะเหมือนมันลอดลูกอ่ะ แต่น้องบอกน้องบอกน้องบอกเข้าใจมันเหมือนกัน
อ๋อ มันรอดกะ
อืมมันลอดลูกเหมือนมันกิ้งแล้วมันเบี้ยวไปทางซ้ายแต่ในความโชคดีก็คือ
อ๋อ
สนามมันเทจากซ้ายไปขวามันก็เลยเข้าไปหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะต้องไปพัตต์พาร์ซึ่งพี่กิฟกำลังจะพัตต์เบอร์ดี้
คิดมาแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งพูดเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะ
<laughs> โอเค
ดูดี วิทแฮมมอ
อืม อย่างวะ
ไออย่างวะเดี๋ยวนะ พี่จ๋าจ๋าเอาออกให้ได้ ไม่สามารถ
อืม
เบาหลุด
อุ้ย เพราะอะไร
ปีบ้านหายพัตเตอร์คล่อง
แล้วนี่ถามไง
พาสามนะคะของเราพานะคะบังเอิญว่าทีออกมาดีนะคะ ตีขึ้นแท่นออกมา on พอดีนะคะ ถ้าไม่ on ก็เจ็บหนักอยู่ ไปไปกันต่อค่ะ เอาจริงตีกอล์ฟวันเสาร์ตอนกลางคืนนี่กวน กวนไม่ติดนะ เขาปล่อยแบบไม่ชนกันนะคะ มันเลยทำให้กวนไม่ติดนะ เออแนะนำนะคะ ใครที่แบบไม่ชอบกวนติดๆเนาะแล้วอยากตีตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเย็นๆก็แนะนำปัญญาวันเสาร์นะคะ ทุกคนมาตีได้เนี่ย ไม่มีเลย ต่อหลังมาไม่มีเลย เมื่อกี้พี่พาเมื่อกี้น้อง
น้องออกโบกี้
แต่ว่าพาสี่พี่ออกเจ็ดนะน้อง
มาเป็นอย่าง
เดี๋ยวไปเริ่มกันใหม่เนาะโอเค
โอเค เรายังแข่งกันอยู่ค่ะนี่พาห้านะคะพี่
พาห้า โอ้ยอย่าเลี้ยวเยอะ โห
คือ make sure ว่าแบบ
ดีดี
เออว่าอยู่อ่ะ
ในกอล์ฟวันนี้สนุกมากเลย
ไหวอยู่ไหมน้องอาร์ม
ไหวม่วนมากชอบพาห้าหลุมนี้มาก
โอเค เพราะมันงามนะสแตทหลุมนี้มันงามนะ
งามแต่ต้นขวามือเนี่ยสูงไปหน่อยนึง
อุ้ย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  วิ่งไปวิ่งไป ไม่เป็นไรค่ะพี่นา นี่ได้เลย โอ้ย
จริงปะ
อุ้ยเด้งเด้งเด้ง
น้ำด้วย ไม่ไม่ตก ไม่ข้ามมันข้ามไปแล้วแล้วมันเด้งกลับมาแล้ว
วันนี้ปัญญาสนามยากมากเลยค่ะ พายากมาก แต่ว่าวันนี้เราตีหมุดขาวนะคะ แล้วก็ย่นมาตีหมุดเหลืองก็ยังไกลอยู่ เฮ้ย
ดี กิ๊กขวาอย่ากิ๊กขวาออนแล้วอ่ะออนแล้ว
โอเค โอ้โหไกลมาก
ช่างมา
นี่ก็ดีนะดูดีนะ
เฮ้ยดีเว้ย
ดูดี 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 อู้
เก็บไปเลย เก็บไปครับ
จริง มันติดต้นไม้บ้า
หืมขวาใช่ไหมคะพี่นา
ค่ะวงกิฟค่ะขอบขาวทางขึ้นตลอดเชิดอะ
โอ้ very good
ไปหน่อย เข้าวงก็ยังดี
ต้องลงค่ะ
ลงเก่งมากค่ะ
บวกสี่
โอ้โห
เก้าเป็น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะ
พี่กิฟนำไปแล้วนะคะตอนนี้
ว้าย จบพาห้านะคะ เราพา น้องอาร์มก็พาไหมหรือดี้
อัมโบกี้
โบกี้เหรอ ตกน้ำเหรอสรุป
ไม่ตกน้ำแต่ติดต้นไม้น้องไปเก็บขึ้นมาไง
อ๋อ มันอยู่ในต้นไม้ค่ะ ในต้นไม้เลย
น้องไปเก็บน้องไปเก็บขึ้นมา
อ๋อ
น้องขึ้นสี่แล้วมันสั้นเพราะว่า ตีบะแผวตีบะถึง
วันนี้ตีสบายๆมาก อย่าลืมนะ ปัญญาวันเสาร์นะคะ
ใช่ใช่
อ่าให้ดูว่าอาจจะมีแบบ ติดบ้างตามภาษาในกอล์ฟนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบติดอะไรขนาดนั้น
คนยังไงเราก็เร็ว
เออ
ไปเลยค่ะ เออ
อุ้ยโดนดีเป๋ง
งามโมโหแล้ว
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
ซ้ายซ้ายสองสองร้อยยี่สิบ
โอ้
ข้ามเลยเนี่ยเหรอสวย
อืม
โอเคค่ะได้
เอาให้ออก
เอาขึ้นไปก่อน
เอาให้ขึ้นไปก่อน โห นุ่มๆ โอ้ย กิ๊กไม่น่ารักไปหน่อย โหย ทำไมชิปแบบไม่ได้เลยอะ
โอเคขึ้นไปตกขึ้นเนินขึ้นเนินไหล
ไม่พ้น
ไม่พ้นเนิน
ยากจังเลยอ่ะวันเนี้ย
ไปดีเว้ย
ตกไหล
Very good.
เบิ้ล
เออ
วิดูดีไหม
โอ้ยนิดเดียวน้อง
เกือบเกือบ
เปล่าอ่ะเกือบได้
น้องอาร์มพาไหม
พาค่ะ
เย้ ชนะพาสี่พี่ไปหนึ่ง
เมื่อกี้อาร์มแพ้พาห้าชนะพาสี่เหลือพาสาม
ใช่ เหลือพาสามอีกอัน
เรามาตัดสินกันว่าเราจะเสมอหรือว่าตอนนี้เราก็คือเราเสมอกันอยู่
ใช่
โอ้ยนี่คนแบกภาษากู
สวยค่ะ
เออ
อืม good miss
อาจจะประมาณสักสิบ ครึ่ง
โอเค
เป็นไงคะเมื่อกี้ตีออกไป
ขึ้นหนึ่งเลย
พาสาม
เมื่อกี้ตีออกไป
ผลงานเป็นไง
เล็งขวาแต่ตีเข้าซ้าย
จริงเหรอ
จริงเอาเล็งขวาธงหน่อยนึงแต่ตีเข้าซ้ายไป
อ๋อ
น่าจะอยู่ ซ้ายธงประมาณหนึ่งคันธง
นี
คาด่หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูค่ะ
พี่กิฟอยู่ไหนพี่กิฟขึ้นไปแล้วใช่ปะ
พี่ขึ้นไปแล้วแต่ว่าไม่เห็นเหมือนกัน
เพอเพออาจจะโฮอินวันไปแล้ว
โอ้ว่าไปเลยน้อง
มา หลุมนี้เรามาสู้กันค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ไต่เนินขึ้น
เลยมาหน่อย
ต้องกล้าพัดนะคะ อีกนิด
อีกนิดหน่อยได้ไหมอีกนิดนึง โอ้โห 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 อุ้ย
เฮ้ยลงเว้ย
เดี๋ยวเหมือนกันลงเหมือนกัน
นายก็ห้อยไหม
เอ้ยเหี้ยไม่ลง
อะไรครับเนี่ย หรือเกตพวกเราจะลง
บน
โอ้ยโบกี้ครับ
โบกี้เหมือนกันครับ
<laughs> น้องอาร์มลงชนะกิฟเลย โอ้โห แมตช์นี้นะคะ น้องอาร์มชนะไปนะคะสามหลุมกับเรา
สามเล่นสามหลุมชนะหนึ่งหลุมพี่กิฟชนะหนึ่งหลุมอาร์มชนะสองหลุม
ใช่
ก็
เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันเราไม่แยกทีมกันอีกแล้วได้
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้อยู่ทีมพี่กิฟเนาะเวลามาเล่นกับพี่กิฟปกติจะอยู่ด้วยกันตลอดเลย
<laughs> ใช่ ใช่ นั่นสิเราห้ามแยกกัน
แต่ตอนนี้ทีมอะทีมอาร์มแพ้พี่กิฟอยู่นะเดี๋ยวรอบหน้าอาร์มอยากเล่นอันนี้อะพี่กิฟที่มันเป็นเกมแบบเหมือนเหมือนแกล้งๆกันหน่อยนึงที่มันให้เราอะมีโอกาสแกล้งสมมติว่าลูกเพื่อนคนนี้แบบชิปดีใช่ไหมชิปเข้าไปกิฟเราบอกว่าแกล้ง
เดี๋ยว อ๋อ อ่าได้ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวครั้งหน้า
ดีไหม
ดีดีพี่ชอบ พี่ชอบ
ตีมือตีมือ
โอเค
รอดูนะคะทุกคน
เสร็จแล้วนะคะ วันนี้กับสนามปัญญาอินทราวันเสาร์นะคะ ในกอล์ฟเปิดแล้วนะ ทุกคนอย่าลืมมานะคะ คือกวนนะไม่ไม่ค่อยติดนะ อาจจะบอกว่าไม่ติดเลยก็ก็ไม่ได้ ก็จะมีบางจังหวะที่ติดบ้าง แต่ก็ไม่ได้แออัดยัดเยียดเท่าแบบช่วงเวลาของวันอื่นนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากมาตีในกอล์ฟวันเสาร์นะคะ ปัญญาเปิดแล้วนะ แล้วก็วันนี้การแข่งขันของเราสามหลุมนะคะ วันนี้ก็มอบชัยชนะให้กับน้องอาร์มไปนะคะ เดี๋ยวแมตช์หน้าต้องเจอกันเป็นแบบเล่นเกมสนุกแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ติดตามกันช่อง Gift OnBoard ค่ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย